กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่เมืองนอกเมืองนากะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้บ่าวสัญญาก็บ่ได้อัปเดตเฮือนอ้ายแก้วแต่ดนๆแหละเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวสัญญาสิไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีโทรมาหาบ่าวสัญญาว่าบ่าวสัญญาอ้ายแก้วเพิ่นขยันและเพิ่นช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเนาะเพิ่นก็ไปนำ บ่าวลาและก็บ่าวสัญญาต้องเตาะต้องต้อยเนาะและเพิ่นก็มีน้ำใจที่งดงามพี่น้องเพิ่นอยากอันเทพื้นให้อ้ายแก้วเนาะก็จำนวนเงินก็ประมาณ4ล้านกีบพี่น้องคนที่ลงมือก็คือเพิ่นให้บ่าวสัญญาเป็นคนเทเนาะและก็ก่อนอื่นเฮาก็สิไปอัปเดตอ้ายแก้ว ให้เพิ่นกวาดหินกวาดทรายว่ายังหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอัน เงินจำนวน4ล้านเพิ่นบอกว่าซื้อข้าวในเด้อบ่าวสัญญาแล้วก็ ซื้อหิน ซื้อทรายเนาะพี่น้องเล็กๆน้อยๆเขาไปประกอบสวนนะหั่นเนาะเพราะว่ายามมันบ่พอแล้วก็ซื้อปูนนี่บ่าวสัญญาคิดว่าเพื่อนอ้ายแก้วนี่ก็สิหมดอยู่10ปลายสอบพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวจริงก่อนว่ามันสิหมดหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคาดเดาซื่อๆอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของศรัทธาทั้งแม่เพิ่นจากสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอบมุกขอบใจที่ให้บ่าวสัญญาเป็นสะพานบุญให้เนาะเอาก่อนอื่นไปรับชมอยู่ที่เฮือนอ้ายแก้วเลยพี่น้องโอเค โอเคพี่น้องเปิดภาพมาก็อยู่ที่เฮือนอ้ายแก้วและเอื้อยวันเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งหินทราย ของอ้ายแก้วและเอื้อยวันว่ายังหลายปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นอัน โทรมาหาบ่าวสัญญาพี่น้องเนาะอยากให้บ่าวสัญญาเทพื้นให้ เอาสบายดีเอื้อยวัน สบายดีเด้อเอาสบายดีอ้ายแก้ว
สบายดี
โดยกวาดขึ้นด้วยแก้วเฮาจากเบิ่งว่ามันยังลายไปได้นะฮะ อยากเบิ่งว่ายังลายไปได้เนาะพี่น้อง ว่ายังสิลายไปได้พี่น้องเนาะเอาสบายดีบ่ละ
สวัสดี
โอ้ คิดว่าอันสิพ่อจะบ่บ่ละหินทรายนี่เจ้าคิดว่า
หินทรายนี่
โด
หินนี่ ก็ ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงว่าถ้าเฮาเทบ่หนาปานใดนะ
โดย
ถ้าเทหนา
แต่นะบ่น่าก็มันต้องท่วมมักหินอยู่แล้วเวลามักหินก้อนใหญ่เฮาสิเฮ็ดได้
ประมาณ 3นิ้วนี่ยังบ่พอ3นิ้วเนาะ แต่ว่าทรายนี่ก็บ่พอเนาะทรายเนาะเบิ่งครับ
หินนี่สำหรับบ่าวสัญญาผู้เบิ่งนี่ พ่อ
พอบ่
เบิ่งคือยังลายอยู่หรือว่ามักหรือว่าโน่นบ่นี่หรือว่ามีแต่ก้อนมัก
หลาย บ่เนาะ
บ่ได้
หิน
บ่โน่น
มี
มีแต่หินเนาะ
มีแต่หินมาเลย
แต่หินอย่างเดียวเลย
อ๋อ
อันนั้นก็มีแต่ทรายมาเลย
แต่ทรายนั่นแก
แต่ทรายบ่พอทราย
อาทิตย์
ทรายบ่พอ
แม่น
กะว่าบ่พอจักสอบบ่ซั่นนะ
บ่พอ โอ้บ่พอหลายเติบได
ประมาณ4-5สอบพุ่นเนาะ
กว่าแหละ
กว่า
ก็คิดซะว่าเฮือนนี่มันใหญ่ซำได้นี่เนาะ
เอาอะเฮาลงมือเฮ็ดจังว่ากันเนาะ หรือว่าแนวใด
โดย บ่าวสัญญาก็มีแต่สิบอกทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิเฮ็ดไปลองเบิ่งได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหล้วตามงบหั้นแหละ
อืม
เพราะว่างบเพิ่นสิฝากมา4ล้านบ่ล่ะ
4 ล้าน
4ล้านนี่เพิ่นสิให้ไปซื้อข้าวนี่ก็สอบหนึ่ง
โอ้
บัดนี้ซื้อปูนนี่ก็ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งคันว่า12สอบนี่มันก็ถูกอยู่ล้านปลายแหละเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย ล้านสามทั้งหมด
ล้านสาม
สอบ110,000
บัดนี้ก็เหลือ2ล้านบัดนี้มาซื้อ ทรายนี่เด้คันหินบ่พอก็ซื้อทรายซื้อหินกะ
อืม
บัดนี้อุปกรณ์มันอีกเด้บ่ล่ะอุปกรณ์ก็คือทั้งเกี้ยงทั้งอันนั้นไม้ไผ่บงไผ่บ้านอีกเด้บัดนี้ ก็เฮาก็ต้องได้ซื้อได้
อืม ซื้อมาสานตะนางเนาะ
โดยนั่นแหละ ต้องได้ซื้อมาสานอีก
Aku dia nak tercok som ni ta. Dah.
เฮ็ดอีสังเอ้ยวันน่ะนะฮะ
ให้ดินเอาออก
ขุดมาหินออก
เออ
อืม
Nak tercok som ni.
ไอ้น้ำมัน อัน อะไรที่ดิน
เพิ่นอันน่ะแป้งของจีนเพิ่นเพราะว่าสิได้ เฮ็ด เทพื้นเนาะพี่น้องเนาะสบายดีบ่สัญญา
อืม เอาสบายดีบ่ล่ะโดย
สบายดี แต่ข่าวว่าสิเทพื้นให้เพิ่นเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าเรื่องงบมัน จั่งใดมันสิพออยู่บ่
เบิ่งก่อนบ่ล่ะ เพราะว่างบ4ล้านเนาะ
แต่ว่า
งบ
ปูนนี่ก็ต้นปลายเนาะต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็12สอบสอบละ110,000
110,000
110,000พี่น้อง แล้วก็ถ้าว่าไปใช้ อันนี้มันต้องใช้กุมภาเนาะ แม่นบ่
แม่นแป้นกุมภาคันเฮาซื้อแป้นกุมภาก็แทบจะบ่พออีกบ่ล่ะ
แต่ว่า ไปกุมภา
แป้นก็แผ่นหนึ่งมันก็30,000แหละเด้บ่แม่น
80
80,000 80,000มันก็ ถืออยู่จักแผ่นบัดนี้1 2 3 4 5 6 7 8แผ่น8แผ่นก็มาไล่ลองเบิ่งบัดนี้
หนึ่ง 80 8แผ่น มันก็น่ะ มันก็ถูกอยู่600,000กว่า
600,000กว่าบ่ล่ะ
มัน86
อือ
600,000
แป้นเก่ามีบ่ไอ้แก้วแป้นเก่า
เรือซอ
เหลือซองเนาะ
โดสองแผ่น
เฮ็ดบ่ได้เด้
เลข 3แผ่นนี่เนาะ
จามไปได้อ่ะ
เหลือซ้ำตัวนี้บ่
แม่น
หรือว่าเฮาสิเทเอาเทื่อละห้องบ่
เออเทอยู่คือละห้องเลย
เออเทื่อละห้องแห้งปุ๊บเฮาก็แกะมา เดี๋ยวเสียเฮาบ่มีเนาะ
เอาทีละห้องก็ได้
แต่ว่าที่ละห้องนี่มันอยากลุบโน่น
เออ
มันอยากลุบโน่น มันบ่อยากงามนะมันอยากแตก บ่คือเฮาเทบัดเดียวได้
ได้
เพราะว่าเฮาสิเทบ้างลงแม่นบ่บัดนี้ต้นนี้แห้งแล้วต้นนั้นเทเทิงมันอยากแตกได้หมูมันจอด เพราะว่ามันบ่แม่นเหล็กนะบ่ล่ะ
อืม เขาสิลงมือเทกะว่าจักมือสองมือเนาะ
พังเบิ่งงบประมาณก่อนเพิ่นว่าให้บอกไอ้แก้วก่อนหั้นนะแล้วก็เพิ่นอยากเห็นกองดินกองหินกองทราย
อันนี้แจ้งข่าวดีเพิ่นเนาะ
เพิ่นอยากเห็น
อืม
ว่าสิได้หรือบ่หั้นนะ
อืม
แต่ว่าทรายนี่จะกวาดขึ้นด้วยแก้วกวาดขึ้นดูมันยังลายปานใดอยากเบิ่งตัวจริงหั้นนะ
น้ำมาฟาดด้วย
จังกวาดมาหิน บ่เจ้ากวาดทางนั้นรถชวนมันจะอันเดียวบ่
อันเดียว เออเตียง
ทรายนี่ยังบ่ลายปานใดทรายเนาะ
โน่
ยังบ่ลายปานใด
เมื่อเข้าห้องน้ำมันเปลืองทรายเนาะ
แนวมาแล้วบ่ล่ะโบกเด้โบกแล้วก็ก่อเด้
หินบ่ได้ใช้หลายปานใด
หินนี่มันใส่
ก็เทพื้นเฮาอีกนะ
หินมันใส่อันเดียวได้หินใด ก็มีแต่เท่เท่านั้นใด
อืม โดยโดยโดย
เด้หมดแล้วได้ทราย
ใช้หลายเติบอยู่ทราย เอามันมีแต่ลองเบิ่งว่ามันสิอันนั้น
แม่นเทลองเบิ่งบ่ล่ะ
ปานใด เออสิลองเบิ่ง ถ้าบ่พอจังว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
เพราะว่าทรายนี่สิอยู่เพียงนี้บ่าวสัญญาเบิ่งหินนี่หลายหินนี่
นี่ สายเข้าไป
ดังนั้นละ
มันบ่หลายปานใด
นี่หินถึงผีเด้
หินพอไอ้แก้วหินนี่หินลายเลย
หินเขาว่า
หินหลายหินเนี่ย
ลายแต่ชายเฮานี่ยันบ่พอนะ
แม่น
มีแต่หินเนี่ยเต็มหมดเลย
อืม
นี่ได้หินมันไปไงฮะนี่
โอ้
นะ
มีแต่หิน
เออ
นี่
ฮะ
นี่ได้ใช่ป่ะ
ฮะ
เออ
โอ้ นะ
โอ้
หินหลายหิน
เออซับมาลองเบิ่งดูไอ้แก้ว
เด็กมันไม่แต่หิน
เขาบอก
เลยไม่แต่หิน
เพิ่มมาฮอดผีที่ได้หินนี่
หินนี่รักกว่าทรายได้บ่วะ
ฮะ
หินรักกว่าทราย
มันสิเอาหยังจับบัดนี่
นั่นแหละ
คันทรายหลายกว่าหินกะ
โอเคอยู่
บ่เป็นหยัง
ยังว่ามันได้ลาดได้หลายอยู่แต่ว่ามันก็บ่อยากแห้งอยู่ได้ มันหินบ่มีเด้
เอามีแต่ว่า มือลงมือเฮ็ดครับเราจะคำนวณ
เฮาจังว่ากันใหม่เนาะ
แม่นแล้วก็คำนวณว่าเงินมันสิพอบ่ นะแต่ว่าถ้าเวลาซื้อของเพิ่นไปก็สิเอาให้เพิ่นไว้ไปซื้อทรายแหละน้องเงิน
โดย
มือฮอดมือซื้อทรายก็สิให้เพิ่น ทั้งเบิดมันก็ถืออยู่10คู่ คู่ละ30
เห็นบ่เฮาสิเนาะกวาดขึ้นเลยกวาดขึ้นเลยกวาดขึ้นไวเลยบัดแลฮอดมือมันแล้วมันจะง่าย
อู้แต่หินนี่เหลืออะไรพอ
บ่เหลือบ่ละ
ผู้ที่เห็นเบิดเลยบ่
บาดเฮาก้อยเฮาเทจังหน่อยจังมันไปอยู่ใส่หินแนมหาก็บ่เห็นน้อยแก้วเนาะ
แม่ โดย
เบิ่งมันสิเห็นละ หินใส่ยิงลายยิงดี
อืม
แต่ว่าเฮาอันเทพื้นนี่เฮาจะบ่ได้ ก่อกุมผ้าได้บ่ล่ะหรือว่าก่อบล็อกอ้อมได้ เพิ่นว่าให้เอาแป้นกุมผ้าหันแปะไว้แบบนี้แล้วก็เทเลยเพิ่นว่า
อื
อืม
เพิ่นให้แปะนั่นนี่ไอ้แก้ว
ม
โดย
มีแต่แปะไปสิแล้วเทเลยเพิ่นว่า
อืม
แต่ทางบ่าวสัญญาคิดว่าคันว่าความมาตรฐานเนาะก็คือบ่แพ้ก่อบล็อกเนาะ
นี่
เพิ่นว่าก่อบล็อกอย่ามันแตกก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวหาสิ ไปติดตามก่อนเพิ่น
เนาะ
ส่งที่ไหนครับ
เพิ่นว่าเอาแบบ สบายสบายไปเลยว่าเงินสิเหลือส่ำใดก็ ไว้ใช้เพิ่นว่าเนาะก็บ่าวสัญญาก็สิเบิ่งตามนั้นแหละพี่น้องน่าจะบ่เหลือดอกก็บ่เป็นหยังเนาะ น่าจะบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
คอยว่าบ่พอนะ
โดย เบิ่งไปก่อนว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ
โดย
เบิ่งไปก่อน บ่าวสัญญาก็สิเฮ็ดสุดความสามารถ เอ้าดึงขึ้นทางนี้ไอ้แก้ว กวาดขึ้น สิเริ่มลงมือเฮ็ดก็ประมาณอันบื้นฮื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นโอนเงินมาเนาะ มีเวลาแล้วก็สิเฮ็ดให้เพิ่นเลย
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
คิดว่าสิเอาเทื่อละอัน
เทื่อละเลาะ
เทื่อละห้องเทื่อละล็อก
เต็มเลยเต็ม
น้อยแก้วเนาะ
โดย
เฮ็ดเทื่อละล็อกเทื่อละล็อก
นี่แหละนะ
อย่าเอาดินขึ้นมานำแม่ กวาดกวาดกวาดนะแก้ว เฮ็ดได้ซั่น อยากเบิ่งว่ามันยังลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยวันไอ้แก้วโอ้ขยันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
หลังจากกวาดหินกวาดทรายแล้วก็สิส่งให้ดอนอีกบ่ไอ้แก้ว
โดย
โธ่ เพิ่นมีน้ำใจที่งดงามพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องสมกับอันเป็นคนที่บ่มีในเมื่อก่อนเนาะบัดเพิ่นมีเพิ่นก็จะบ่ได้ลืมโตพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังไปเฮ็ดช่วย คนนั้นคนนี้ก็ถือว่าได้บุญได้แก้วเอ้ย
โดย
เอาแบบนั้นแหละมันโอ้โดยแม่นแหละบุญค้ำนำสู้พี่น้องเอ้ย
สาธุ
เฮ้ย ครับเลยเลย
ทางนี้ก็แม่นบ่
โดย
โจกอันห่อโจกอันห่อ
นอนตะเจ้านี่
แม่นหมดได้แก้วอันนี้ฮะ
แม่น
กวาดไปหมดเลยอ่ะกวาดไปหมดเลย
โดย
แม่นหมดเลยเนาะ ยังนะ
หิน
หิน
แม่นนะปูนตอนนั้นเขาผสมนั่นนี่แล้วว่าตอน
ผาบัดเฮายังบ่ผาบัดเวลาฝนตกแล้วกึดไว้ คันว่าเพิ่นโอนมาไว้เฮาก็จะเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เบิ่งกันนำกันหั่นแหละเนาะงก 4ล้านพี่น้อง
โดย
งก4ล้าน เพิ่นว่า สัญญาลูกว่าคันว่าเหลือใน4ล้านแล้วให้ลูกเอาเด้อ น่าจะบ่ได้เหลือดอกบ่าวสัญญาก็จะบ่เอาคันมันเหลือเล็กๆน้อยๆก็พี่น้องเนาะจะได้สวยๆกันไปเลย เฮาก็จักสิว่าจังได๋ตั้งเฮ็ดสวยกัน ให้ไอ้แก้วไอ้วันนี่จะได้เฮ็ดตลอดเลยบัดนี้
โดย
เพราะว่าบ่าวสัญญาสิเป็นคนเทให้เด้ไอ้แก้วบ่เจ้าต้องอันนั้นช่วยแห้งแบบว่าผสมปูน
แม่นโดย
ตักน้ำแบบนี้นะ
โอ้ของเองเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้ละ
โดย <laughs> โดย เพราะว่าคันว่างบประมาณเพียงพอเฮาก็จะจังสร้างพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้มันบ่เพียงพอเฮาก็จะเฮ็ดให้ไอ้แก้วเลย
ก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละบ่เฮ็ดของเองเนาะ
โดย แม่น
สิให้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวก็บ่คือเลย
แต่ว่าทางกวาดนี่เฮาจะกวาดคนเดียว
โอ้
คันว่ากวาดสองคนยันเพิ่นบ่เป็นหั้นนะหรือว่าเคยเฮ็ดอยู่บ่ไอ้แก้ว
ฮะ
เคยเฮ็ดอยู่บ่
ก็พอเป็นอยู่
พอเป็นอยู่เนาะ
โดย
โอ้สวัสดีกันดีเลย
ก็บ่ได้เก่งนะ
โอ้เอาสบายดีดิ สบายดีลูก
ปตี
เอาสบายดีงามๆดู สบายดีงามๆสบายดีเอาดูเอาคือเก่าดูลืมแล้ว
ตี
ได้แต่ซำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่บ่ได้เก่งเนี่ยนะพอได้เล็กๆน้อยๆก็พอได้อยู่
บ่ขึ้นเด้อลูกเด้ออย่ามันเจือนเด้อ บ่เป็นหยังเฮาก็สิซื้ออันเกียงเงาอันนึงไอ้แก้วที่เหลือก็สิซื้ออันเกียงสันเฮาได้ยังบ่เกียงสัน
มีอันเดียว
มีอันเดียวเนาะ
อ่ะโดย
เกียงแบบตักนี้
แม่น
หรือเกียงย่าง
เกียงอย่างน่ะนะ
โอ้เกียงย่างมีอันนึงเนาะ
โดย
เฮาก็สิซื้ออันสามเหลี่ยม มาบัดนี้ เพราะมันบ่เปื้อนตารางเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
เอาแบบนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย บาดมันแตกจังหน่อยมงได้มันแตกก็ซ่อมแซมเอาเนาะ
โดย
ซ่อมแซมเอา คันว่ามีดินบล็อกนี่ก็อ้อมเฮือนเจ้านี้บ่แตกเลยไอ้แก้วเอ้ย
โดยแม่
นี่ก็แบบสิพี่น้องนี่คือที่บ่าวสัญญาเทให้
เออนี่เยอะเลย
เทปากท่อเลยเนาะ
โดย
เฮาก่อเฮาขุดลงเลิกๆเฮาปะไว้เพียงนี้นี่ประมาณเพียงนี้พี่น้องแล้วเฮาเทอมเลยเนาะ
จัก 5-6 เซนเนาะสมมุติว่าขุดลงน่ะนะ
แม่นมันก็จะบ่อันนั้นน้ำเวลาน้ำฝนตกมันจะบ่ดันผืนไอ้แก้ว
แม่น
มันบ่ดันผืนแล้วก็ทั้งเทิงมันก็จะบ่แตกและมันขนังไหวกับดินบล็อกเด้
โดย
มันก็จะแจบดีพี่น้องเอ้ย
เอามาเห็นยัง
ทรายนี่บ่พอกะ เฮาซื้อเอาเป็นสอบน้อยแก้วเนาะ
โดย
คันว่าบ่าวสัญญาอยากซื้อเอาเป็นรถนี่แฮงสิบ่พอ เพราะ
เงินที่จะเอาให้หมดไป
บ่พอเพราะว่ามันรถช่องล้านป้ายแหละเนาะ
โดย
รถช่องล้านป้ายพี่น้องช่องล้านหา มันกะสิ คันว่าซื้อเป็นรถหนึ่งช่องล้านห้า บัดนี้อัน เหลืออยู่จักล้านบัดนี้2 ล้าน 5แล้วมันก็สิเหลืออยู่อันนั้น
2 ล้าน
ล้านห้า
ล้านห้าซื้อข้าว
บัดนี้ไปซื้อปูน ไปซื้อข้าวนี่บ่ได้ปูนเลย
ซื้อข้าวเราบ่ได้ปูน
โอ้ได้ปูนเนาะ
ซื้อปูนบ่ได้ข้าว
ซื้อปูนบ่ได้ข้าว
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเอาเป็นสอบเอาสิบางๆไปแหน่
โดย โดย
จักสิว่าได้คันว่าอยากเฮ็ดมาตรฐานคือบ่าวสัญญาเคยไปหาเฮ็ดงงเฮ็ดงานนี่มันก็สิบ่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาสิแบ่งไปทางข้าวน้ำทามป้าเพิ่นแหน่
จ้างชื่อเขาทั้งกันและกูมือนี่
จังได๋ก็ขอบมกขอบใจเจ้าของศรัทธาอันนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีจาก ประเทศอัน ยังบ่ทันเอ่ยชื่อดอกพี่น้องถ้าเพิ่นโอนมาก่อนเนาะ
โดย
จังสิเอ่ยชื่อแต่เพิ่นแจ้งมาอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นส่งมาแล้วเงินเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอาบัญชีบ่าวสัญญาเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประมาณนี้แหละเฮาก็บ่ได้เบิ่งใหม่ในโทรศัพท์เนาะ เพิ่นเป็นคนลาวพี่น้องเนาะเพิ่นมีน้ำใจที่งดงามก็ถือว่า4 ล้านก็สำหรับเฮาก็โอ้ยหาบ่ได้แล้วเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
เงิน4 ล้านหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
2 เดือนเฮาก็บ่ได้แล้ว
บ่ได้เลย
จะสิไปหาหยังก็บ่ได้แล้ว
<laughs> โดย
โดยแต่จังได๋ก็ลูกสิพยายามเด้อแม่ลูกสิพยายามให้มันอันสำเร็จเสร็จสิ้นในเงินจำนวนนี้บ่าวสัญญาก็สิเฮ็ด สุดวิธีเนาะแต่ทางแม่ว่าเหลือแหละให้บ่าวสัญญาเอาเด้อลูกเด้อน่าจะบ่ได้เอาดอกแม่เพราะว่าย่านมันบ่พอหลายกว่า เพราะว่าเฮาสิไปซื้อข้าวแหน่ ซื้อน้ำในแหน่เนาะบัดเวลาเมื่อยก็อยากกินน้ำเป๊ปซี่แหน่เนาะ
โดยแม่น
<laughs> มันเมื่อยเนาะ บัดนี้เฮาสิไปซื้อไม้ไผ่บานอีกน้อยแก้ว
โดย
ไม้ไผ่บานนี่สิมาเฮ็ดเป็นเดี่ยว ก็คือไม้ไผ่บานนี่เป็นหยังจังว่าเฮ็ดเป็นเดี่ยวเฮาสิมาแทนอัน
แม่น เหล็ก
เหล็ก เพราะว่าเฮาบ่มีเหล็ก
โดย
บางคนว่าบ่ใส่เหล็กก็ได้ได้แต่ว่ามันก็มันบ่อยากคักหั้นนะไอ้แก้วมันบ่มาตรฐาน
โดย
นั่นแหละ เหล็กอันไม้ไผ่บานให้เฮามาเฮาก็สานเป็นอันนั้น
เป็น
ตะนางเด้
เป็นตะนางเป็นเฮ็ดใหญ่ๆก็ได้
เฮ็ดสิใหญ่ๆ
โดย
เพราะว่ามันจับสวยหินเพราะมันบ่หน่วยบ่อันนั้นนะ
แม่นโดย แต่ถ้าบ่มีหยังมันก็บ่คือนั่นนะ
<coughs> แม่นคันเทหน่อยๆนี่เอาแต่หินนี่ก็ได้
โดย
อันนี้มันใหญ่เกินพี่น้องมันกล่องตารางเนาะพวกกล่องตารางบ่าวสัญญาสิเลาะให้เบิ่งเนาะ จักแมตคูณจักแมตบ่ลานี่ฮะ
6 คูณ 5
6 คูณ 7
6 คูณ 7บ่
แม่น
แม่นละ
6 คูณ 7ได้บ่ล่ะ
5 5 คูณ 7
บ่กระถามรถสารนะ
อันนี้มันชามอะไรได้นี่ล่ะบ่ละช่องนี่ก็เป็น6ได้นี่ได้
6คูณ 7
6ได้ 6 คูณ 7ได้
เออครั้งแรก8
พี่น้องเนาะ
แต่เฮาลดลงเด้
บ่7 คูณ 5 อันนี้5เมตร
เพิ่นให้เฮ็ดคันว่าเฮาเทแบบนำมาด้านนี่ก็
เอาปูเฮ็ด
มันก็บ่อยากงามนะพี่น้องเนาะเทได้อยู่เฮ็ดกระปุดกระปีดนี่เนาะบ่าวสัญญาก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่อยากคักนะ
มันกว้างๆ5 เมตร
ก็เลยว่าสิเฮ็ดแบบ
7 คูณ 5จะว่างรถเอ้เลย
ใส่ไม้ไปให้มันมาตรฐานไปหั้นนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าจะกวาดไว้เด้อเอื่อยเด้อ
โอ้ย
กวาดไว้ บ่าวสัญญาก็สิออกไปหาอันไอ้ดงไอ้ดอนก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วสิไปหาถ่ายคลิปก่อนเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าบาทอัน
จับไปเร็ว
เพิ่นโอนเงินมาจังบ่าวสัญญาสิเริ่มมือเฮ็ดเนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าเอาสบายดีเอ้ยวันสบายดีสบายดีโดย